สวัสดีครับ ก็มากับโจทย์ปัญหาเด็กถามมานะครับคุณจริงเด็กถามมานานแล้วแล้วผมก็เฉลยไปแล้วนะครับ แต่ว่า อืม ไม่รู้เขาจะเข้าใจหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าผมก็มองดูว่าปัญหาข้อนี้มันเป็นปัญหาคิดในใจนะครับ แต่ว่า ทำยังไงจะทำให้คนที่แบบคิดในใจไม่ออกนะฮะ สามารถจะเข้าใจได้นะก็มาคิดอยู่หลายวันนะครับว่าเอ๊ะ จะทำยังไงดี นะฮะมาลองดูแล้วกันนะครับว่าแบบนี้ จะสามารถเข้าใจได้หรือไม่ ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจ ถามเข้ามาใหม่ได้นะครับ นะฮะปัญหาก็มีอยู่ว่ามันมีคลื่นอยู่สองขบวนนะครับ ความถี่ไม่เท่ากันนะสองร้อยห้าสิบเฮิรตซ์กับสามร้อยเฮิรตซ์ถูกปล่อยออกมาพร้อมกันแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยมี phase พายส่วนสาม กับ phase พายส่วนสองตามลำดับ ก็คือไอ้พายส่วนสามนี่ถ้าคิดเป็นองศาก็จะได้หกสิบองศา ส่วนพายส่วนสองนี่คือเก้าสิบองศานั่นก็หมายความว่า เฟสที่ คลื่นที่ความถี่มากกว่าคือเฟสเพิ่มเร็วกว่าความถี่มากก็คือเฟสเพิ่มได้เร็ว นะครับหนึ่ง หนึ่งคลื่นเนี่ยคือคือเฟสสองพาย นะไอ้เจ้าคลื่นสามร้อยเฮิรตซ์เนี่ยเฟสขึ้นเร็วกว่าแต่ปรากฏว่ามีเฟสนำหน้าไปเก้า เก้าอันนี้เก้าสิบองศา ส่วนไอ้เจ้าคลื่นสองร้อยห้าสิบเฮิรตซ์เนี่ย ความถี่น้อยกว่าก็คือเฟสเพิ่มช้ากว่าเพิ่มช้ากว่าเนี่ยก็คือ เอ่อมันก็จะไล่ตามไอ้ตัวนี้ไม่ทันแต่มันดันไปอยู่ข้างหลัง นะครับ นะฮะคืออันเนี้ยคลื่นสองร้อยห้าสิบเฮิรตซ์เนี่ยเฟสเริ่มต้น พายส่วนสามในขณะที่ คลื่นสามร้อยเฮิรตซ์เฟสเริ่มต้นพายส่วนสอง ถ้าถามว่าคลื่นจะเฟสตรงกันเมื่อไหร่นะฮะ นี่เราก็จะต้องมีความรู้ว่าไอ้เฟสเนี่ยมันวน นะครับเฟสเนี่ยมันวน คือมันก็ เริ่มจากศูนย์ไปแล้วก็พายส่วนสามพายส่วนสองไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบสองพายแล้วก็ตั้งต้นใหม่นะฮะเฟสของคลื่นเนี่ยมันจะไปตั้งต้นใหม่เมื่อครบ พายส่วนสองนะครับ ก็จะดูว่าเฟสของคลื่นเนี่ยมันจะ ตรงกันเมื่อไหร่ นะฮะ นะเริ่มต้นเนี่ยนะครับ อันนี้คือเฟส พายส่วนสาม นะฮะเอ่อเส้นสีแดงเส้นสีแดงเส้นดิ่งนี่คือ phase ศูนย์นะครับ แล้วก็ เส้นสีเหลืองนี่ก็คือ phase พายส่วนสามส่วน เส้นสีขาวนี่คือ เก้าสิบองศาหรือพายส่วนสอง แต่ว่าไอ้เจ้า คลื่น สีขาวเนี่ยมันสามร้อยเฮิรตซ์ สามร้อยเฮิรตซ์ก็คือมันไปไว นะครับส่วนเจ้าคลื่นสีเหลืองเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบเฮิรตซ์ มันไปช้ากว่า นะฮะ โอ้โหมันไปไวมากเลยนะครับสองร้อยห้าสิบเฮิรตซ์สามร้อยเฮิรตซ์นี่ มันไปไวมาก เพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามเอ่อจะให้ดูทันนี่เดี๋ยวต้องลด speed ลงหน่อย นะฮะ อ่ะ นะครับอันนี้คลื่น วิ่งช้าๆนะฮะ ส่วนอีกอันหนึ่ง ก็ดูคนละทีก็ดูไม่รู้นะครับว่ามันจะทันกันเมื่อไหร่นะฮะก็จับมามาพร้อมกันแล้วก็ช้าๆทั้งคู่ นะครับ นะลืมนะครับสีขาวนี่ วิ่งเร็วนะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ย วิ่งช้า นั้นไอ้วิ่งเร็วนำหน้าเนี่ยมันก็จะห่างออกไปเรื่อยๆเห็นไหมครับระยะห่างระหว่าง นะฮะมันจะห่างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันมาอยู่ตรงกันข้าม พอมันอยู่ตรงกันข้ามเนี่ยสีขาวจะไล่แล้วก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวจะทันกันแล้วครับเดี๋ยวจะทันกันแล้ว นะ เรียกว่าน็อกรอบนะครับนะฮะชนะกันเป็นรอบๆไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เฟสทันกัน นะฮะ <coughs> กดหยุดไม่ทันนะครับ ก็ เนี่ยเฟสทันกันแล้ว นะ โจทย์ก็ถามว่าเวลาเท่าไหร่แต่ว่าเวลามันไม่ได้ตามที่เห็นเนี่ยนะครับเพราะว่าคลื่นจริงๆมันวิ่งเร็วมาก นะเอ่อไอ้คลื่นสีขาวนี่มันวิ่ง เอ่อสามร้อยรอบ หรือสามร้อยคลื่นต่อวินาทีในขณะที่คลื่นสีเหลืองเนี่ยวิ่งสองร้อยห้าสิบคลื่นต่อวินาทีนะฮะ ก็เอามาช้าลงเยอะๆนะครับก็ให้ดูเห็นว่า เอ่อเวลาที่มันจะทันกันเนี่ยก็คือมันจะต้องน็อกรอบก็คือคลื่นมันวิ่งออกไปหลายๆคลื่นนะครับ เอาละย้อนมาดูโจทย์อีกทีหนึ่งนะครับคลื่นสองขบวนนะครับ ความถี่สองร้อยห้าสิบเฮิรตซ์กับสามร้อยเฮิรตซ์ถูกปล่อยออกมาพร้อมกันด้วย phase ตั้งต้น นะฮะ พายส่วนสามก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ พายส่วนหกเอ้ยขอโทษพายส่วนสอง นั่นก็แปลว่าสองอันเนี่ย ไอ้คลื่นสีขาวเนี่ยมันนำหน้าอยู่ ก็เป็นพายส่วนสองลบพายส่วนสาม คอรนอก็จะเป็นหก ก็เป็นสามลบสองส่วนหกก็เป็น พายส่วนหก ทีนี้มันวิ phase มันเพิ่มเพิ่มขึ้นทางนี้ ไอ้ตัวหลังเนี่ยมันช้า นะตัวหลังนี่มันสองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์ มันช้าไอ้ตัวหน้านี่มันเร็ว สามร้อยเฮิร์ตซ์ เพราะฉะนั้นจะทันกันเนี่ยนะครับมันต้องไป น็อกรอบ นะ นักวิ่งนักวิ่งนี่เขาจะเรียกว่าชนะกันน็อกรอบนะ คือแบบนี้ รอบหนึ่งก็คือสองพาย เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าคลื่นสามร้อยเฮิร์ตซ์เนี่ย มันชนะอยู่มันชนะอยู่แล้ว พายส่วนหก นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันทันเนี่ย นะครับมันมันวิ่งรอบหนึ่งเนี่ยมันสองพายเพราะฉะนั้นจะให้มันทันกันเนี่ยมันก็ต้องเอาชนะอีก ไม่ต้องไม่ต้องถึง สองพาย นะครับขาดไปพายส่วนหกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสองพาย ลบด้วยพายส่วนหก นะฮะหก สอง สิบสอง สิบสองลบหนึ่งก็เหลือสิบเอ็ดก็จะเท่ากับ สิบเอ็ดพาย ส่วนหก นั่นก็คือคลื่น คลื่นจะทันกันเนี่ยนะครับ phase ของคลื่นสามร้อยเฮิร์ตซ์เนี่ยจะ ตรงพอดีกับคลื่น สองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์ได้ด้วยเงื่อนไขอันเนี้ยก็คือ มันจะต้องชนะกัน สิบเอ็ดพายส่วนหกเรเดียน นะครับมุมเรเดียนนี่เป็นมุมที่หรือ phase ที่อนุญาตให้พูดถึงโดยไม่ต้องเอ่ยเอ่ยชื่อมุมได้เพราะว่า มันนิยามจากด้านหารด้านนะครับความยาวหารความยาวก็ ทีนี้เราก็ต้องจำตัวนี้เลขนี้ไว้ นะฮะ เอาละนะครับสิบเอ็ดพายส่วนหก นะฮะ <coughs> ทีนี้มาเริ่มต้นนะครับ สองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์กับสามร้อยเฮิร์ตซ์นี่มันต่างกันอยู่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ต่างกันห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยหมายความว่าหนึ่งวินาทีเนี่ยไอ้เจ้าคลื่นสามร้อยเฮิร์ตซ์เนี่ยวิ่งได้มากกว่าคลื่นสองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยห้าสิบรอบ ห้าสิบรอบ นะฮะรอบหนึ่งเนี่ยคือสองพาย นะครับสามร้อยเฮิร์ตซ์เนี่ยหนึ่งวินาทีชนะสองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยห้าสิบรอบวินาทีหนึ่งชนะห้าสิบรอบดูไม่ทัน นะครับ แต่รอบหนึ่งเนี่ยสองพายเพราะฉะนั้นหนึ่งวินาทีเนี่ยคลื่นสามร้อยเฮิร์ตซ์ก็ชนะคลื่นสองร้อยเฮิร์ตซ์อยู่ ร้อยพาย แต่เราต้องการเท่าไหร่จำได้ไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าให้จำเอาไว้นะฮะจำไว้ก็คือ สิบเอ็ดพายส่วนหกนะฮะครั้งแรก อันนี้มันชนะกันห้าสิบ ห้าสิบครั้งนะครับ นะชนะครั้งแรกก็คือแค่สิบเอ็ด พายส่วนหกเราก็มาเทียบหยัดไตยางนะครับชนะกันร้อยพายใช้เวลาหนึ่งวินาที นะครับถ้าชนะกันพายเดียวก็ใช้เวลาหนึ่งส่วนร้อยวินาที แต่สิ่งที่เราต้องการคือ มันเขย่งเขย่งอยู่ไม่เต็มพายนะครับ นะฮะไม่เต็มไม่เต็มรอบนะครับแค่สิบเอ็ดพายส่วนหกนะครับเพราะมันนำอยู่แล้วพายส่วนหกเพราะฉะนั้นก็ชนะกันแค่พายส่วนหกถ้าชนะกันพายใช้หนึ่งส่วนร้อยวินาที สิบเอ็ดพายส่วนหกก็ใช้สิบเอ็ดพายส่วนหกคูณกับหนึ่งส่วนร้อยเท่าสิบเอ็ดส่วนหกร้อยวินาที นะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คือเพื่ออยากจะให้เห็นภาพพจน์นะครับไปลองคิดดูว่าเอ๊ะ PowerPoint จะสามารถทำแอนิเมชันให้เรามองเห็นได้ไงว่าคลื่นมันวิ่งไล่กัน นะฮะ ก็โอเคนะครับอ่า หวังว่าจะทำให้คนที่มี ความเข้าใจเรื่อง phase ได้ไม่ชัดเจนนะครับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น บังเอิญว่า phase เนี่ยมันมีหน่วย อย่างเดียวกันกับมุมนะครับก็เลยอาศัยมุมเนี่ยมาเป็นตัวช่วยแต่ phase ไม่ใช่มุมมุมก็ไม่ใช่ phase นะฮะ แต่ว่า สามารถจะเอามาดูทดแทนกันได้เหมือนกับ Simple Harmonic กับการเคลื่อนเงาของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมเงี้ยนะเราก็เอามาเทียบกันเพื่อให้เห็นภาพ ได้ครับอันนี้ก็ใช้มุม เทียบกันกับ phase นะครับเพื่อให้เห็นภาพ นะ โอเคนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามเข้ามาได้นะครับถ้าคิดว่าดีชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วคลิปใหม่ๆจะตามมาตามมาถ้าอยากให้พลาดก็ต้องกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ทุกคนนะครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับสวมหน้ากากล้างมือนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมผมอยู่บ้านตลอดเลยนะครับแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลย นะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ